บูชาหยัง
บูชาเพิ่นนะ หิ้งห่อนะ
อัน หิ้งพระธรรมนะ
เออหิ้งพระธรรม
อันเดือของไอ้มูลนะ
เออนั่นนะที่อยู่ทางในนะ
อันของนาง
พี่
นั่นคุณ
เนี่ยอยู่ถึงนะ
อันนี้นั้น ทุกวันพระบ่เว้นเอา
อ๋อทุกวันพระวันพระ
พระไตร
อืมอืม
อันเนี้ยเพิ่นมาอยู่นำเนี่ย
สวดพระไตร โอ้พระไตร
เกิดมาก็มาเห็นอยู่เนี่ยพระไตรเนี่ย
โอ
ตั้งแต่ปู่แต่
้ เป็นจังไดเอาให้ผมเบิ่งด้วย พาไปเบิ่งด้วย
อันใดก็
พาไปเบิ่งด้วยพระไตรนะเป็นจังได
พระไตรซื้อได้ยินแต่ซื้อ
โอ้
บ่เห็นตัวมีแต่ตัวหนังสือ
เพิ่น เออพาไปเบิ่งด้วย
มึงบ่ได้ผิด
อืม
ขนาดนั้นบ่พยา
โอ้ อืม
มึง ขันยักเห็นนั้นเป็นหนังสือซื้อนะเป็นตัวธรรม
อ๋อเป็นตัวถาม แต่ว่าหิ้งหันเบิ่งได้บ่
หิ้งนี่นั้น
เบิ่งไปกราบได้บ่
มีพระธรรม
ไปกราบได้บ่
ได้
เออไปคุณเออไป
บ่เป็นหยังข้าเพิ่นก็ดีใจซื้อเนี่ย
เออไปคุณยายพาไปไป
แล้วก็ ไล่ให้คนมาอยู่นำเนี่ย
อืม เออ ไปคุณยายพาไปเบิ่งด้วย <laughs> โอ้โห
โอ้ย
ประมาณ5 ปีแล้ว
ลูกกันยาก
5 ปีแล้ว
วินัยยางได้บ่
ไม่ได้มาหาคุณยาย คุณทวดคำบอ
เห็นก็อีปดปะแล้ววะ
<laughs> โอ้ยังแข็งแรงอยู่
ตั้งแต่บ่ทันเป็นสาว
อืม
พ่อมีสร้าง
ค่ะ
ไอ้สร้างเจ้าของร้าน
ค่ะ
ไม่ได้เสียเงินไรเอา
ค่ะ
อันนี้ยายเอาจริงเนี่ย
เนี่ย โอ้เต็งมัน ขึ้นมาบ่ อืม
ฮะ โปดแล้วไฟแล้วนะ
แสดงว่าหลานน้อยบ่มาอยู่นำเลยแล้วบ่มีห้องนอนหลานน้อยแล้ว
อืม นี่ความเป็นอยู่ของคุณยายนะ อยู่ง่ายๆนี่มี
เอ๊ะพวกอบตเทศบาลคือบ่มาเฮ็ดบ้านเอื้อถอนให้เพิ่น
แล้วมานั่งที่ไหน
เอื้อ
อืมอืมอืม
บ้าน
อ่ะ
นั่งตัวไหน
เอาจับไว้ให้ได้ อ่ะ คุณยายพากราบ พากราบ อันนี้หอพระธรรมเนาะ
ขันหน้า พยายามคนใดก็ได้ข้อแล้วก็การปิดทิมแล้ว เพิ่นมาเต็มเมืองเลยก็น้อยแล้วผิดอกผิดใจ พี่น้องบ้านเมืองมาถึงเมืองอะไร บูชาทุกวันพระ
โอ้บูชา
คันวัน15คำถ้าปัดดาวต้อง8 1 5 1อันนี้ได้กันห้า มือ8คำ แล้วก็น้ำพาย ทุกวันพระใหญ่
น้ำอยู่ไตเนาะครับเนาะ อันทางเทิงนั้นหอพระธรรมนั่นนะ แม่นบ่ อันเทิงนั้นบ่ครับหอไอ้พระธรรมเพิ่นมาอยู่นำ ถึงนั้นบอกคุณยาย พระธรรมเพิ่นมาอยู่นำนะหิ้งถึงนั้นบ่
เป็นหนังสือชื่อตัวทำ
โอ้หนังสือตัวธรรม
ใบหลาน
อืม
ขันอยากเห็นกับมือสังกัดขึ้นนะ
อ๋อมือสังกาดขึ้น
ไอ้แทนเรามาเฮ็ด
อืม พระธรรมนี่มาอยู่คุณยายโดนแล้วบ่ เพิ่นมาอยู่นำโดนแล้วบ่
ว่าใดก็
เพิ่นมาอยู่กับคุณยายโดนแล้วบ่
โอ้ย เกิดมาก็มีอยู่นี่
อ๋อมีอยู่
ตั้งแต่ พุ่นเนี้ยเส้นพอโซนแม่ตาจะปางใด เกิดมาก็พระธรรมมีแต่คนมาเข้านำ
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็ออกลูกมาก็ เทียนเวียนหัวขันห้ามามอบ
แล้ว บูชาเพิ่นนี่เอา มือวันยังนะได้บูชาเพิ่นพระธรรมนะ
บูชาอันธรรมดานะบรรพะ
วันพระอ๋อ
15 คำ
ครับ
ก็ขันห้าขันแปดมาไหว้คน
คันยาม สงกรานต์ปีใหม่เฮานี่ก็เอาลงมา
ว่างใดก็
ส่ง ช่วงสงกรานต์นี่เอาลงมาส่งบอกคุณยาย
โอ้สงกรานต์มือสังกัดขึ้น
สงกรานต์ขึ้น
พร้อมจะไม่นาง
อ๋อ
เอาลงมาส่ง ไอ้แทนนะรู้จักว่า
โอ้ย
แทน
ท่าน
แม่นางยำนะ
ครับครับครับ
อันเนี้ย
อืม
แล้ว คนก็มาเนี่ย
อ่ะตอนนี้แม่นางเทียมยัง
ยั
แม่เป็นนายกนี่อยู่บ่
งบ่เอาเถอะ
อืม
เบิ่งปีนี้นี่
อ่า
ปีกายนี่ว่าครบ3 ปีก่อนนั้น
อืมอืม
ปีนี้นี่ว่า3 ปี
อืมอืม เพิ่นก็ไปได้มาได้ยากเนาะเพิ่นป่วย
อีได้มาบ่มาละเดือนห้า
เดือนห้านี้ก็เนี่ยอีกบ่จากมือนะแต่ผมเบิ่งก่อน
จุด
เพอผมว่าผมจะไปลาวอีก
อีไปแล้ว
<laughs> จะไปเที่ยวลาวไปหลวงพระบางแล้วว่าจะขึ้นไปนั่งเรือขึ้นไปฮอตเชียงของ
ไปยังล่ะ
เนี่ยของเขาก็มีพีตาโคนคือกันนี่แหละ
ได้ก็
ของลาวก็มีพีตาโคนคือเฮานี่แหละ เออมื้อปีใหม่เขาออกมา
อันโบราณแต่ก่อนเนี่ยเบิ่งอันลบกันนะ
โอ้หลายของเขาหลายของเขาหลาย
เขา
เอา
นับถือประเพณี
ย้ายแล้วไอ้